ทุกปีผู้ชายหลายล้านคนต้องเผชิญกับปัญหาต่อมลูกหมากอย่างเงียบๆ โดยมักมองข้ามสัญญาณเตือนแรกเริ่ม จนกว่ามันจะสายเกินไปลองนึกภาพดูสิว่า ถ้าการเพิ่มอะไรบางอย่างลงในอาหารของคุณสามารถช่วยดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากได้อย่างเป็นธรรมชาติล่ะ วิทยาศาสตร์เผยว่าผลไม้บางชนิด มีสารประกอบทรงพลังที่อาจช่วยลดอาการไม่สบายส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดี และยังสนับสนุนการทำงานของต่อมลูกหมากในระยะยาวได้ด้วยในบรรดาผลไม้เหล่านั้นมีหนึ่งชนิดที่โดดเด่นเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง ผลไม้ที่เต็มไปด้วยประโยชน์น่าทึ่งที่อาจสร้างความ มอแตกต่างได้ทั้งหมด พร้อมที่จะดูแลสุขภาพของคุณแล้ว หรือยังมาค้นพบพันธมิตรจากธรรมชาติเหล่านี้ และดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ของคุณได้อย่างไร ถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกสมัครเลยและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ ฮ่าฮ่า ปริศนาต่อมลูกหมาก ทำไมมันถึงสมควรได้รับความสนใจจากคุณ ต่อมลูกหมากตั้งอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะเป็นอวัยวะเล็กๆแต่ทรงพลังมีขนาดประมาณลูกวอลนัทถึงแม้มันมักถูกละเลยแต่ก็มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพระบบสืบพันธุ์ของผู้ชายทำงานร่วมกับอัณฑะและถุงน้ำเชื้อต่อมลูกหมากผลิตน้ำอสุจิซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของภาวะเจริญพันธุ์ของผู้ชายแม้จะสำคัญแต่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยนึกถึงต่อมลูกหมากจนกว่าปัญหาจะเกิดขึ้น เมื่ออายุมากขึ้นต่อมลูกหมากกอดเริ่มโตขึ้นนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าต่อมลูกหมากโตไม่ร้ายแรง บี พี เอช ลองนึกภาพชายวัย หกสิบ ปีที่ต้องตื่นกลางดึกหลายครั้งด้วยความรู้สึกปวดปัสสาวะอย่างเร่งด่วน เขาสะดุดล้มลุกไปห้องน้ำแต่กลับปัสสาวะได้เพียงเล็กน้อยช้าบ้างหรือมีน้ำหยดค้างสถานการณ์ที่น่าหงุดหงิดนี้กระทบผู้ชายนับล้านขัดขวางการนอนหลอนหลับและลดคุณภาพชีวิตโดยรวมแม้ว่า บี พี เอช จะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่อาจนำไปสู่การคั่งปัสสาวะการติดเชื้อหรือแม้แต่ไตเสียหายถ้าปล่อยไว้โดยไม่ดูแล แต่ บี พี เอช เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปริศนาต่อมลูกหมากเท่านั้นโรคต่อมลูกหมากอักเสบเป็นอีกปัญหาที่พบบ่อยเกิดขึ้นเมื่อต่อมลูกหมากอักเสบมักเกิดจากเชื้อแบคทีเรียภาวะนี้ทำให้เกิดอาการปวดไม่สบายตัวและปัสสาวะลำบากทำให้ชีวิตประจำวันแย่แล้งและยังมีมะเร็งต่อมลูกหมากความกังวลที่ร้ายแรงที่สุดสมาคมมะเร็งแห่งประเทศไทยคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีผู้ชายราว สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คนเสียชีวิตจากโรคนี้โดยหนึ่งในแปดคนจะได้รับการวินิจฉัยในช่วงชีวิตของเขาสถิติเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความกลัวแต่เพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของการดูแลเชิง รุก คำถามคือผู้ชายจะทำอะไรได้บ้างเพื่อรักษาสุขภาพต่อมลูกหมากข่าวดีคือธรรมชาติอาจมีคำตอบที่ทรงพลังอยู่แล้วอาหารมีบทบาทสำคัญและผลไม้บางชนิดมีสารอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระที่สนับสนุนการทำงานของต่อมลูกหมากลดการอักเสบและอาจลดความเสี่ยงของมะเร็งได้การเปลี่ยนแปลงอาหารง่ายๆจะสร้างความแตกต่างได้หรือไม่ วิทยาศาสตร์บอกว่าทำได้ มาดูกันว่าผลไม้ชนิดแรกที่ช่วยให้ต่อมลูกหมากของคุณแข็งแรงและทำงานได้ดีไปอีกหลายปีมีอะไรบ้าง หนึ่ง แตงโม ผู้พิทักษ์ฉ่ำน้ำ ไม่มีอะไรบ่งบอกถึงฤดูร้อนได้ดีเท่าการกัดแตงโมเย็นๆ ชิ้นฉ่ำน้ำสีแดงสดใส ที่ชวนมองความหวานที่สดชื่นที่ระเบิดในปาก มันคือสัญลักษณ์ของความสุขในงานรวมตัวช่วงอากาศอบอุ่นไม่ว่าจะเป็นปิกนิกริมชายหาดบาร์บีคิวในสวนหลังบ้านหรือแค่นั่งกินคนเดียวใต้ร่มเงา ต้นไม้แตงโมคือเพื่อนคู่ใจที่ขาดไม่ได้แต่หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าเบื้องหลังความอร่อยยอเรียบง่ายนี้แตงโมมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็นซ่อนอยู่ในเนื้อฉ่ำๆที่เต็มไปด้วยน้ำคือสารประกอบทรงพลังที่ชื่อว่าไลโคปีนสารต้านอนุมูลอิสระนี้ไม่เพียงทำให้ผลไม้มีสีสันสวยงามสะดุดตาแต่ยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติปกป้องเซลล์ในร่างกายจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระโมเลกุล ที่ไม่เสถียรเหล่านี้เหมือนศัตรูตัวร้ายที่คอยทำลายร่างกายทำลาย ดี เอ็น เอ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆรวมถึงโรคมะเร็งต่อมลูกหมากที่ผู้ชายหลายคนหวาดกลัว งานวิจัยสมัยใหม่ได้พิสูจน์ถึงพลังของแตงโมและไลโคปีนอย่างชัดเจน การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารระบาดวิทยามะเร็งตัวบ่งชี้ทางชีวภาพและการป้องกันเผยว่าผู้ชายที่บริโภคอาหารที่มีไลโคปีนสูงเป็นประจำเช่นมะเขือเทศส้มโอแดงและแน่นอนว่าแตงโมมีแนวโน้มที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้อย่างมีนัยสำคัญแล้วความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไลโคปีนทำงานโดยการลดการอักเสบในร่างกายซึ่งเป็นตัวการสำคัญของโรคเรื้อรังหลายชนิด มันยังช่วยสนับสนุนสุขภาพของเซลล์ในระดับลึกและงานวิจัยบางชิ้นบ่งชี้ว่าไลโคปีนอาจมีฤทธิ์ยับยั้งหรือชะลอการเติบโตของเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากไอ ดออีกด้วยนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่ฟังดูดีแต่เป็นข้อมูลที่ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ ลองนึกภาพชีวิตจริงของนายสมชายชายวัย ห้าสิบห้า ปีที่เพิ่งเกษียณ จากงานประจำเขาเริ่มกังวลเมื่อหมอแจ้งว่าระดับ พี เอส เอ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญของสุขภาพต่อมลูกหมากของเขาสูงขึ้นเกินปกติแทนที่จะปล่อยให้ความกลัวครอบงำสมชายตัดสินใจเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแบบง่ายๆเขาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการกินแตงโมสดหนึ่งชิ้นใหญ่ในมื้อเช้าคู่กับชาเขียวสักถ้วยเป็นประจำทุกวันไม่กี่เดือนต่อมาสมชายสังเกต เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจเขาต้องลุกไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนน้อยลงรู้สึกว่าร่างกายมีพลังงานมากขึ้นและอารมณ์โดยรวมดีขึ้นอย่าง เห็นได้ชัดการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้มาจากยาวิเศษหรือวิธีการที่ซับซ้อนแต่มันคือพลังของโภชนาการที่ดีที่หาได้จากสิ่งใกล้ตัวอย่างแตงโม แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่แตงโมมอบให้เราด้วยปริมาณน้ำที่สูงถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แตงโมเป็นตัวช่วยชั้นยอดในการรักษาความชุ่มชื้นของร่างกายซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อการทำงานของระบบปัสสาวะและสุขภาพของต่อมลูกหมากโดยรวมเมื่อร่างกายขาดน้ำระบบเหล่านี้ต้องทำงานหนักขึ้นและอาจนำไปสู่ปัญหาต่างๆเช่นการติดเชื้อหรือการอักเสบแต่แตงโมช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างเป็นธรรมชาตินอกจากนี้แตงโมยังอุดมไปด้วยซิทรูลินกรดอะมิโนที่มีบทบาทสำคัญในการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดการไหลเวียนที่ดีขึ้นหมายถึงต่อมลูกหมากได้รับสารอาหารและออกซิเจน มากขึ้นซึ่งจำเป็นต่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและการซ่อมแซมตัวเอง ถ้าคุณอยากลองอะไรใหม่ๆกับแตงโมลองนำไปย่างดูสิ วิธีนี้ไม่ยุ่งยากเลยแค่หั่นเป็นชิ้นแล้ววางบนตะแกรงอย่างสักครู่ความร้อนจะดึงน้ำตาลธรรมชาติในแตงโมออกมากลายเป็นรสหวานแบบคาราเมลที่มีกลิ่นรมควันเล็กๆอร่อยแบบไม่เหมือนใครแถมยังคงคุณค่าทางโภชนาการไว้ครบถ้วนหรือถ้าอยากสร้างสรรค์กว่านั้นลองปั่นแตงโมกับน้ำมะนาวและใบสะระแหน่เป็นสมูทตี้เย็นๆสักแก้วทั้งสดชื่นและดีต่อสุขภาพในเวลาเดียวกันและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเพราะยังมีผลไม้อีกหลายชนิดที่เราจะพาคุณไปสำรวจต่อในบทความหน้าเพื่อปลดล็อกเคล ปลดลับสุขภาพต่อมลูกหมากที่ทั้งอร่อยและได้ผลจริงติดตามกันให้ดี สอง ลูกแพรวีรบุรุษที่ถูกลืมของสุขภาพผู้ชาย แวบแรกลูกแพรอาจดูไม่เหมือนซูเปอร์ฟู้ดสำหรับต่อมลูกหมากมันไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนบลูเบอร์รี่ หรือสีสันสะดุดตาเหมือนแตงโมแต่ภายใต้รสชาติหวานอ่อนๆนั้นคือขุมพลังโภชนาการที่สามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ให้กับสุขภาพผู้ชาย ลองนึกถึงนางสาววรัญญานักโภชนาการที่ตั้งใจช่วยพ่อที่อายุมากขึ้นจัดการอาการต่อมลูกหมากอักเสบที่แย่ลงเขามีอาการไม่สบายตัวต้องเข้าห้องน้ำบ่อยและรู้สึกระคายเคืองตลอดเวลาหลังจากค้นคว้าอรัญญาแนะนำให้เพิ่มลูกแพรในอาหารของเขาภายในไม่กี่สัปดาห์พ่อของเธอสังเกตเห็นความแตกต่างที่น่าทึ่งอาการไม่สบายลดลงการย่อยดีขึ้นและรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แล้วอะไรที่ทำให้ลูกแพรพิเศษ ส่วนประกอบสำคัญคือเพคตินเส้นใยที่ละลายน้ำได้ช่วยล้างพิษในร่างกายและสนับสนุนแบคทีเรียในลำไส้ไมโครไบโอมในลำไส้ที่แข็งแรงมีความสำคัญต่อการลดการอักเสบ และงานวิจัยบางชิ้นยังเชื่อมโยงสุขภาพลำไส้กับการทำงานของต่อมลูกหมากด้วยการขจัดสารพิษตามธรรมชาติลูกแพรสร้างสภาพแวดล้อมภายในที่สะอาดขึ้นลดโอกาสการติดเชื้อและการระคายเคืองที่อาจกระตุ้นต่อมลูกหมากอักเสบ แต่ลูกแพรไม่ได้หยุดแค่นั้นแต่ละผลให้วิตามินซีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่แนะนำต่อวันซึ่งเป็นสารอาหารที่รู้จักกันดีในด้านการภูมิคุ้มกันและต้านการอักเสบลูกแพรยังมีฟลาโวนอยด์สารต้านอนุมูลอิสระจากพืชที่ต่อสู้กับความเครียดจากออกซิเดชันความเครียดเดียวกันที่ทำให้เกิดการอักเสบขององค์ต่อมลูกหมากและความเสียหายของเซลล์เมื่อเวลาผ่านไป การศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชี้ว่าฟลาโวนอยด์อาจลดความเสี่ยงของมะเร็งหลายชนิดรวมถึงมะเร็งต่อมลูกหมาก ลองนึกถึงลูกแพรเป็นชาวสวนที่อ่อนโยนสำหรับร่างกายของคุณตัดแต่งการอักเสบ ในขณะที่ปลูกเมล็ดแห่งสุขภาพที่ดีขึ้น ส่วนที่ดีที่สุดมันใช้งานได้หลากหลายกินสดๆเพื่อความกรอบฉ่ำอบเป็นของหวานอุ่นๆหรือปั่นเป็นสมูทตี้เพื่อความครีมมี่ที่เต็มไปด้วยเส้นใย และรายการไม่ได้จบที่นี่ผลไม้ชนิดต่อไปของเราก็ทรงพลังไม่แพ้กัน และมันมาพร้อมกับความเซอร์ไพรส์ที่ครีมมี่รอติดตามนะ สาม อะโวคาโดผู้พิทักษ์ที่อัดแน่นด้วยสารอาหาร อะโวคาโดอาจเป็นที่นิยมในโซเชียลมีเดียแต่ผลไม้สีเขียวครีมมี่นี้มีอะไรมากกว่าแค่อาหารเช้าทันสมัยต่างจากผลไม้ส่วนใหญ่ที่พึ่งพาคาร์โบไฮเดรตเพื่อพลังงานอะโวคาโดเต็มไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่ดีต่อสุขภาพซึ่งคิดเป็นประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักโปรไฟล์สารอาหารที่ไม่เหมือนใครนี้ทำให้มันมีข้อได้เปรียบพิเศษเมื่อพูดถึงสุขภาพผู้ชายโดยเฉพาะต่อมลูกหมาก ดอกเตอร์ไมเคิลเกรเกอร์จากสถาบันวิจัยมะเร็งแห่งประเทศไทย เน้นการศึกษาที่น่าสนใจ ผู้ชายที่กินอะโวคาโดเพียงหนึ่งในสามลูกต่อวันอาจลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความลับคืออะไร อะโวคาโดอุดมไปด้วยลูทีนคาโรทีนอยด์ทรงพลังที่แสดงให้เห็นว่าสามารถชะลอการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ไขมันที่ดีต่อหัวใจยังช่วยรักษาสมดุลของเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการทำงานของต่อมลูกหมากและความมีชีวิตชีวาโดยรวม ลองนึกถึงนายเกียรติวัย สี่สิบแปด ปีผู้ชื่นชอบการออกกำลังกาย ที่ให้ความสำคัญกับฟิตเนสเสมอแต่ไม่เคยใส่ใจสุขภาพต่อมลูกหมาก หลังจากการตรวจสุขภาพประจำเผยสัญญาณเริ่มต้นของต่อมลูกหมากโตหมอแนะนำให้ปรับเปลี่ยนอาหารเล็กน้อยเกียรติเปลี่ยนจากเนยและมายองเนสเป็นการทานอะโวคาโด สองถึงสาม เดือนต่อมาไม่เพียงแต่ระดับคอเลสเตอรอลของเขาดีขึ้นแต่หมอระบบปัสสาวะยังสังเกตเห็นตัวชี้วัดต่อมลูกหมากที่ดีขึ้น สัญญาณว่าร่างกายของเขาตอบสนองดีต่อไขมันที่ดีต่อสุขภาพเหล่านี้ แต่ประโยชน์ไม่ได้หยุดแค่นั้นอะโวคาโดเต็มไปด้วยวิตามินซีและอีแมกนีเซียมและโฟเลตซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อลดการอักเสบเสริมภูมิคุ้มกันและสนับสนุนการซ่อมแซมเซลล์ลองนึกถึงอะโวคาโดเป็นบอดี้การ์ดสีเขียวเรียบเนียนคอยดูแลเซลล์ของคุณให้แข็งแรงและยืดหยุ่น ที่ดีที่สุดคือการรวมอะโวคาโดเข้ากับอาหารของคุณนั้นง่ายดายไม่ว่าจะบดเป็นกัวคาโมเล่ปั่นเป็นสมูทตี้หรือหั่นใส่สลัดอะโวคาโดเป็นวิธีที่อร่อยและง่ายในการบำรุงร่างกาย แต่อย่าเพิ่งไปไหนผลไม้ชนิดต่อไปในรายการของเราอาจคุ้นเคยยิ่งขึ้นแต่ก็มีประโยชน์ที่น่าทึ่งสำหรับสุขภาพต่อมลูกหมาก สี่ มะเขือเทศผู้พิทักษ์สีแดงร้อนแรง มะเขือเทศเป็นตัวแปรสุดยอดในครัวโยนใส่สลัดสดๆปั่นเป็นซอสหรือคั้นเป็นเครื่องดื่มยามเช้าแต่เหนือกว่าความหลากหลายนั้นผลไม้สีแดงสดนี้เต็มไปด้วยสารประกอบทรงพลังไลโคปีนเราได้เห็นสารต้านอนุมูลอิสระนี้ทำงานในแตงโมแล้วแต่เมื่อพูดถึงสุขภาพต่อมลูกหมากมะเขือเทศยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้น นี่คือเหตุผลการปรุงมะเขือเทศปลดปล่อยไลโคปีนมากขึ้น ทำให้ร่างกายดูดซึมได้ง่ายขึ้นนั่นหมายความว่าซอสมารินาร่าหรือซุปมะเขืออุ่นๆไม่ได้แค่ให้ความอบอุ่นใจมันคือพลังปกป้องต่อมลูกหมากจับคู่มะเขือเทศกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อยแล้วคุณจะเพิ่มประโยชน์สูงสุดไขมันดีช่วยให้ร่างกายดูดซึมไลโคปีนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเสริมความสามารถในการลดการอักเสบของต่อมลูกหมาก และลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมาก งานวิจัยสนับสนุนคำกล่าวนี้อย่างหนักแน่นการศึกษาชี้ว่าผู้ชายที่บริโภคเหมือกเป็นประจำ โดยเฉพาะในรูปแบบปรุงสุกอาจมีอาการของต่อมลูกหมากโตไม่ร้ายแรง บี พี เอช น้อยลงและลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมาก ลองนึกถึงนายแดงวัย หกสิบสอง ปีที่จริงจังกับสุขภาพต่อมลูกหมาก หลังจากพ่อของเขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งแทนที่จะรอให้ปัญหาเกิดขึ้นเขาทำการเปลี่ยนแปลงง่ายๆกินซุปมะเขือเทศสัปดาห์ละครั้งหลายปีต่อมาการตรวจต่อมลูกหมากของเขายังคงปกติและเขาให้เครดิตนิสัยนี้สำหรับความเป็นอยู่ที่ดีที่ต่อเนื่องแม้ว่าจะไม่มีอาหารใดเป็นยาวิเศษแต่ศาสตร์เบื้องหลังมะเขือเทศและสุขภาพต่อมลูกหมากนั้นปฏิเสธไม่ได้ อย่างไรก็ตามประโยชน์ของไลโคปีนไม่ได้หยุดที่ต่อมลูกหมากสารต้านอนุมูลอิสระนี้ยังสนับสนุนสุขภาพหัวใจปรับปรุงการไหลเวียนวิชเป็นปัจจัยสำคัญในการทำงานของต่อมลองนึกถึงมะเขือเทศเป็นนักดับเพลิงตัวน้อยวิ่งเข้ามาดับการอักเสบและปกป้องเซลล์จากความเสียหาย ที่ดีที่สุดคือมันรวมเข้ากับอาหารได้ง่ายไม่ว่าจะกินดิบย่างบดหรือผัดมะเขือเทศ ให้ทั้งรสชาติและการปกป้อง แต่อย่าเพิ่งไปไหนผลไม้สุดท้ายของเราสวมมงกุฎของตัวเอง และประโยชน์ของมันอาจทำให้คุณประหลาดใจ ห้า ทับทิม ราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ ตอนนี้ถึงจุดที่น่าตื่นเต้นแล้ว ทับทิมอัญมณีสีแดงทับทิมจากเทือกเขาหิมาลัยอาจเป็นผู้พิทักษ์ต่อมลูกหมากขั้นสุดยอดผลไม้นี้ไม่เพียงแค่สวยงาม มันเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระทรงพลังมีมากกว่าไวน์แดงหรือชาเขียวถึงสามเท่า ทำให้มันเป็นยักษ์ใหญ่ต่อสู้กับอนุมูลอิสระโมเลกุล ที่ไม่เสถียรที่ก่อให้เกิดความเสียหายของเซลล์และการอักเสบ วิทยาศาสตร์น่าสนใจการศึกษากับเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากแสดงว่าน้ำทับทิมสามารถชะลอการเติบโตของเนื้องอกลดการอักเสบ และแม้แต่กระตุ้นให้เซลล์ที่เสียหายทำลายตัวเองกระบวนการที่เรียกว่าถูกต้องแล้วผลไม้นี้ไม่เพียงแค่ปกป้องมันต่อสู้กลับด้วย ลองนึกถึงนายทอมวัยห้าสิบปีที่เผชิญความกลัวจาก บี พี เอช หลังจากมีอาการปัสสาวะบ่อยและไม่สบายตัวแทนที่จะยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัยเขาทำการเปลี่ยนแปลงง่ายๆเพิ่มเมล็ดทับทิมในโยเกิร์ตต่อทุกเช้า สองถึงสาม เดือนต่อมาเขาสังเกตว่าอาการลดลงการย่อยดีขึ้นและรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นใหม่แม้ว่าไลฟ์สไตล์และอาหารโดยรวมมีบทบาทแต่ทับทิมแน่นอนว่ามีส่วนช่วยในความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเขา แต่ประโยชน์ไม่ได้หยุดที่ต่อมลูกหมากฟลาโวนอยด์และโพลีฟีนอลในทับทิมต่อสู้กับความเครียดจากออกซิเดชันในขณะที่เพคตินช่วยย่อยอาหารซึ่งสามารถลดแรงกดในอุ้งเชิงกรานตัวการซ่อนเร้นของความไม่สบายต่อมลูกหมาก ลองนึกถึงเมล็ดทับทิมเป็นองครักษ์หลวงคอยดูแลสุขภาพของคุณด้วยรสเปรี้ยวฉ่ำทุกคำและส่วนที่ดีที่สุด คุณไม่ต้องใช้เยอะแค่ครึ่งถ้วยต่อวันไม่ว่าจะตักสดๆหรือปั่นเป็นน้ำผลไม้ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้จริง เคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญเคาะเปลือกด้วยช้อนเพื่อคลายเมล็ดก่อนเปิดเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ในการเพลิดเพลินกับผลไม้ทรงพลังนี้โดยไม่เลอะเทอะ ด้วยผลไม้ที่น่าทึ่งทั้งห้าชนิดนี้คุณมีคลังแสงจากธรรมชาติเพื่อสนับสนุนต่อมลูกหมากของคุณแล้วแต่ก่อนที่เราจะจบลงมาผูกทุกอย่างเข้าด้วยกันด้วยเคล็ดลับง่ายๆที่ใช้ได้จริงเพื่อทำให้อาหารเหล่านี้เป็นนิสัยประจำวัน เราได้ค้นพบผลไม้ทรงพลังห้าชนิด ที่สามารถสนับสนุนสุขภาพต่อมลูกหมากลดการอักเสบ และช่วยลดความเสี่ยงของภาวะร้ายแรงอย่าง บี พี เอช และมะเร็งต่อมลูกหมากจากความชุ่มฉ่ำของแตงโมไปจนถึงพลังต้านอนุมูลอิสระของทับทิมอาหารจากธรรมชาติเหล่านี้ไม่เพียงแร่มันคือพันธมิตรประจำวันของคุณเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีในระยะยาว ตอนนี้เราอยากได้ยินจากคุณคุณได้เรียนรู้อะไรวันนี้บ้างผลไม้ชนิดไหนที่คุณจะเริ่มรวมเข้ากับอาหารของคุณคอมเมนต์ด้านล่างและแชร์หนึ่งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้และจะนำไปปฏิบัติในชีวิตของคุณประสบการณ์ของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นในเส้นทางการดูแลสุขภาพของพวกเขา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้โปรดฝากคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดถูกใจแชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราติดตามต่อไป เพื่อรับภูมิปัญญาเคล็ดลับสุขภาพและแรงบันดาลใจสำหรับชีวิตที่มีชีวิตชีวาในทุกวัย